เป็นการเป็นการประยุกต์ของของเราอะเออ
เออ เป็นการประยุกต์ skill เพิ่มไง skill
เอาเอาชน
โอ้
ชชลห้าศูนย์สี่สอง
ชนไหม ชอรอชนปะ
ชน เขาเอาเอาเอาหลักฐานไหม
เอาเปล่าถามดิชอรอห้าศูนย์สี่สองชอรอห้าศูนย์สี่สองชอรอห้าศูนย์สี่สองชอรอ ห้าศูนย์สี่สอง
คุณผมมีกล้องเอาไหม
ชอรอห้าศูนย์สี่สอง
ผมมีกล้องเอาป่ะ ทะเบียนผมจำได้อยู่ชลห้าศูนย์สี่สอง ผมไม่ผมไม่ได้ชนผมเห็นผมมีกล้องไง
พ่อลงไปดูเขาสิ อะไรพ่อ
ขอเบอร์เขาหน่อย เพราะว่า
โอเคพ่อชนไหมคะ
ชนดิเป็นโอ้โห
ถ้ามันหนีไปเลยนะทุเรศนะ
เออ
ฟอร์จูเนอร์สีดำ
อืม
ชอชิงหรือชอช้าง
เขาช้างเรา